แก้หยังฮะ
แก้ไฟไฟ
อ๋อ เลือดนะครับ ตากแห้งแล้วก็เอาไปต้ม
ต้มต้มร้อน
ไข่ไข่ออกซุมื้ออยู่บ่ อืม ออกซุมื้อเก็บซุมื้อบ่เนาะไข่เป็นไก่พันธุ์ไข่บ่ครับ
ค่ะ ไข่ผัดไข่
อ๋อ ครับผม ครับคุณยายนะครับเดี๋ยวนี้คุณยายเป็นแม่เป็นแม่ลุงพลบ่ครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับนะครับ ครับเพิ่นอันนี้ก้นต้นกากกากหนูบ่เอาไปเฮ็ดเอ่อทางสมุนไพรเอาไปเฮ็ดหยังกินครับผม
ต้มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนกินกินแก้หยังฮะ
แก้ไฟเลือดไฟหยัง
อ๋อ เลือดนะครับ ตากแห้งแล้วก็เอาไปต้ม
ต้มต้มน้ำร้อนกิน
อ๋อ ครับผม นะฮะ
ไฟเลือดไฟนี่เฮานี่แหละ
อ๋อ ครับผม เลือดจางเลือดหยังซี้บ่ฮะ
จ้าเป็นตุ่มคันตุ่มหยังนี่นะ
อืม อ๋อ คันคายคันนำผิวหนังซี้ก็แก้ก็แก้ได้เนาะ
จ้า โรคผิวหนังเฮานี่
ครับผม
เลือดบ่ดีเพิ่น
ครับผม
เอามาต้มพระเจ้านะ
อ๋อ ฮะ
ฮ้อนเป็นยาสมุนไพร
อืม
ผม
ฮะ